วันนี้เราจะพาทุกคนไปดักกุ้งขาวด้วยกัน เราจะใช้คอนโดดักกุ้งขาว เราจะดักตั้งแต่ช่วงเย็นหรือว่าเป็นช่วงหัวค่ำก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าเราดักช่วงเย็นเรากางคอนโดเอาไว้แล้วเราค่อยมาเปิดไฟตอนหัวค่ำก็ได้ ไฟเนี่ยเราจะใช้เป็นไฟฉายหรือไฟดวงก็ได้ ถ้าบ่ออยู่ใกล้บ้านเราใช้เป็นไฟดวงก็ได้นะ ชมบรรยากาศยามเย็นกันก่อน มาเริ่มดักกุ้งขาวกันเลย เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมากู้กัน อันนี้เรากางคอนโดไว้เรียบร้อยแล้ว ไฟที่เราใช้จะเป็นไฟดวงนะ ไม่ได้ใช้ไฟฉาย ถ้าบ่ออยู่ใกล้บ้านใช้ไฟดวงก็ได้ไม่ต้องใช้ไฟฉาย แต่ถ้าใช้ไฟดวงเนี่ยเราจะใช้ไฟถึง 3 ดวง 4 ดวงก็จัดเข้าไปเลย แล้วแต่ไฟสว่าง เพราะว่ากุ้งเนี่ยเขาจะชอบมาเล่นไฟตอนกลางคืน แต่ถ้าเราเปิดไฟไว้หลาย ๆ ดวงเนี่ยกุ้งก็จะชอบมาเล่น กุ้งติดดีนะ หลังจากที่เราดักกุ้งขาวเมื่อคืนเรามาดูกันเลยค่ะว่าตอนเช้าเนี่ยเราได้เยอะไหม กุ้งเข้ามาเล่นไฟกันเยอะหรือเปล่า เพราะไฟที่เราเปิดไว้เราก็เปิดไว้คอนโดละดวง เมื่อคืนคุณลุงเขาจะดักอยู่ประมาณ 15 คอนโด กู้ขึ้นมาทุกหลักแล้วก็ใส่หลัวในเรือเลย อันนี้เราจะใช้เรือพายนะ พายตามหลักตามหลักเลยค่ะ ส่วนใหญ่โดยปกติเราก็จะใช้คอนโดเนี่ยแหละดักกุ้งในทุกๆวัน หรือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าอีโง่สำหรับบางบ่อถ้าดักกุ้งไม่ติดเขาก็ไม่มานั่งเสียเวลาดักกุ้งกันนะ เขาก็จะใช้เรือดันกันไปเลย นี่ลุงเขากู้ครบทุกหลักแล้วเตรียมตัวเอากุ้งไปขายที่แพกันได้เลย หรือใครจะมาซื้อขอบบ่อแล้วก็ขาย